สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะลงพื้นที่อำเภอมวกเหล็ก พร้อมมอบอุปกรณ์ยาและเวชภัณฑ์ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสลัมปีสกินค่ะ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะลงพื้นที่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเพื่อตรวจสอบพร้อมทั้งวางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสลัมปีสกินหลังพบว่าเชื้อไวรัสดังกล่าวมีการแพร่ระบาดในหลายพื้นที่อีกทั้งเพื่อเป็นการลดความสูญเสียของสัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจอย่างโค กระบือที่ประสบปัญหาการแพร่โรคระบาดของไวรัสดังกล่าวซึ่งมีแมลงมีปีกเป็นพาหะนำโรค โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบอุปกรณ์พร้อมยาและเวชภัณฑ์จำนวน 75 ชุด ประกอบด้วยเครื่องพ่นยา 75 เครื่อง น้ำยาชุด PPE อีก 75 ชุด นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ได้เปิดเผยว่าหลังจากทราบกรณีเชื้อไวรัสลัมปีสกินแพร่ระบาดในพื้นที่ต่างๆทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบในพื้นที่ที่พบเชื้อรวมถึงการควบคุมการแพร่ระบาด ส่วนพื้นที่ที่ยังไม่พบเชื้ออย่างเช่นพื้นที่อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ได้สั่งการปศุสัตว์จังหวัดเข้าตรวจสอบพร้อมวางมาตรการป้องกันในพื้นที่ 100% เพื่อไม่ให้เชื้อไวรัสแพร่ระบาดมายังพื้นที่ได้แต่หากพบการแพร่ระบาดให้รีบควบคุมไม่ให้แพร่กระจายไปยังพื้นที่อื่นๆโดยด่วนจะเป็นการป้องกันในระดับหนึ่ง ส่วนวัคซีนป้องกันทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเร่งจัดเตรียมมอบให้เกษตรกรในพื้นที่ต่างๆที่ยังไม่พบเชื้อ ส่วนพาหะของเชื้อมาจากแมลงมีปีกกัดสัตว์ที่ติดเชื้อและบินไปกัดสัตว์อื่นๆทำให้ติดเชื้อจึงขอให้เกษตรกรหมั่นทำความสะอาดคอกโคนม พร้อมทั้งดูแลความสะอาดไม่ให้เกิดการหมักหมมก่อให้เกิดสิ่งสกปรกและเชื้อโรครวมถึงพยายามตรวจสอบโคนมที่เลี้ยงไว้หากพบสิ่งผิดปกติให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบจะเป็นการป้องกันในช่วงนี้เพื่อรอวัคซีนที่กำลังจะเตรียมมอบให้เกษตรกรนำมาฉีดป้องกันไวรัสลัมปีสกินต่อไป